Success House ภูมิใจเสนอ ปัดฝุ่นปลุกฝัน
แก ฉันว่าไอ้หนุ่มคนเนี้ยมันฮาดีนะเว้ย
ให้เสียงภาษาไทยโดยซาลาบานอย
ที่งานเลี้ยงอะจำได้ปะ
ใครวะแก
ไอ้คนนั้นไงที่มันเคยอยู่ห้องเราอะแต่ไม่ใช่คนฟันเหยินนะเว้ยที่มันเต้นกลางโต๊ะอาหารเลยอะ
อ๋อ ไอคนนั้นอะนะ
เออ
ไอ้นี่แม่งสุดๆแล้วดีนะที่มันขึ้นไปเต้นตอนเรากินกันเสร็จอะไม่งั้นนะต้มยำกุ้งคงลวกขาแม่งแล้ว
เออแม่งบ้าสุดไปเลยเนาะ
เพี้ยนอะ
อืม
แกไอ้นัทแกให้ฉันมานั่งรอเป็นเพื่อนเนี่ยแม่แกยังไม่ขับรถออกมาอีกเหรอวะ
เออโหยแกไม่โรแมนต์กับฉันเลยนะเว้ยอุตส่าห์พามาเดทที่ทะเลเลยนะ
ไม่ใช่ไรแกไอ้นัทฉันเป็นผู้หญิงนะเว้ยแกคิดอะไรกับฉันปะเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะมันใกล้จะมืดแล้ว กลัวแกไปทำร้ายคนอื่นเขาอะ
อีปุ้ม
โอ๊ยพอพอพอ
มานี่เลยมาถ่ายรูปกันเถอะเมียจ๋ามา
จ้า1 2 3แชะ1 2 3แชะ1 2 3แชะ1 2 3
พอ
อ๋อลืม
อ่ะแกฉันลงใน Facebook แล้วแกมาไลค์ด้วยนะ
โอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดการให้นะ นัทใจหายเหมือนกันเนอะ แป๊บๆแล้วก็จบกันแล้วอะเราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ววะ
นั่นอีกแกอดคิดถึงไม่ได้นะเว้ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม.ต้น แล้วเดี๋ยวตอนนี้แกก็ต้องไปทำงานไปมีครอบครัวมีผัวแล้วก็
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วแหมพูดซะซึ้งเชียร์
แล้วต่อจากนี้ไปแกจะทำอะไรวะ
ฉันน่ะเหรอ ก็คิดไว้นะว่าจะช่วยพ่อขายข้าวอ่ะแก เพราะว่าผู้หญิงอย่างฉันต้องมีความเจริญงอกงามเป็นแน่และที่สำคัญฉันได้เรียนจบการตลาดมาโดยเฉพาะ
หนูชื่อปุ้มค่ะ พ่อหนูชื่อสมชาย พ่อเป็นคนขยันมาก พ่อขายข้าวตั้งแต่ปุ้มยังเป็นวุ้นอยู่เลย ซึ่งปุ้มตั้งใจแล้วว่าจะสืบทอดกิจการต่อจากพ่อให้ได้ แม้ว่ามันจะหนักสักเพียงใด ปุ้มก็จะสู้
เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่าง ว่าแต่แกเถอะจบไปจากนี่แกจะทำอะไรต่อวะ
ฉันน่ะเหรอฉันจะเปิดร้านเสริมสวย
เอาละสิครับน่าจะเปิดร้านเสริมสวยเนี่ยนะคุณพระสงฆ์ เธอจะมาถึงฝั่งฝันของเธอหรือไม่เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับ